ครับเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด covid-19 ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทย และก็ในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งสถานการณ์ของจังหวัดจันทบุรีนั้นนะครับก็ยังไม่บรรเทาหรือคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี แต่สิ่งที่สำคัญก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนั้น เรามีความเป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับการติดเชื้อนะครับแล้วก็ที่จะต้องเข้ารับการกักกันตัวที่อยู่ในขณะนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาด เหนือสิ่งอื่นใดนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่านข้าราชการพนักงานทุกคนนะครับขอเป็นกำลังใจ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่ทุกท่านได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ เสียสละ แล้วก็ หยาดเหงื่อเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับของจังหวัดจันทบุรีนั้น ได้รับโอกาสในเรื่องของการรักษาในเรื่องของการป้องกัน เพื่อที่จะให้สถานการณ์โรคระบาดหมดไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนในทุกๆด้าน อาทิเช่น งบประมาณ บุคลากรที่สามารถที่จะช่วยเหลือทางด้านการแพทย์ หรือเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะทำกิจกรรม เพื่อให้สถานการณ์โรคระบาดนั้นดีขึ้น และสิ่งต่างๆที่มีสรรพกำลัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเรามีความพร้อมที่จะให้การสนับสนุน ในโอกาสนี้ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และให้กำลังใจกับพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีที่จะต้องร่วมกันฝ่าฟันในเรื่องของสถานการณ์โรคระบาด เราจะต่อสู้ไปด้วยกัน และจะทำให้จังหวัดจันทบุรีนั้นมีความสุขเหมือนดังเดิม ดังเช่นที่เคยปฏิบัติกันมากราบขอบพระคุณมากครับ